ค่ะ แล้วเป็นพ่อสื่อด้วย ให้ลูกกบมาละค่ะ
ให้มากับวิว
ยังไม่
สวัสดีค่ะมีคนให้คิวด้วยนะคะ
สวัสดีครับพี่แจ๊กกะลีนครับผม
ตอนนี้เราอยู่ที่สวนสัตว์
เขาดินครับผม
สวนสัตว์ดุสิตดุสิตนั่นเอง
เขาดินวนาใช่ครับผมดุสิตครับผม
ค่ะเป็นเป็นไงบ้างคะ เคยมาเที่ยวตอนเด็กๆไหมคะ
มามาหลายทีครับผมแล้วก็แล้วก็ก่อนเข้าประเด็นนี่หมีใครให้มาครับ
<laughs> พามาสวนสัตว์มาดูหมีไง
เสียง <laughs> อันนี้หมีใครให้มาครับ <laughs> เหมือนแบบตกใจอะไรครับ
หมีพี่ฮั่น
อ๋อพี่ฮันให้มา
ใช่แล้วเอามาสวนสัตว์ไงคะใช่มาดูหมี
อ๋อ
แต่ว่าสวนสัตว์ดุสิตมีสัตว์หลายตัวเลยพี่บอยชอบดูตัวอะไรอะคะ
ครับ ชอบดูฮิปโปครับผม
ทำไมคะฮิปโปพ่อมะลิ
ฮะทำไมครับ
หืม ก็ทำไมถึงดูฮิปโปอ่ะพี่
ทำไมต้องพ่อมะลิครับ
เอามันมีพ่อมะลิกับแม่มะนาว
อ้าวจริงเหรอที่นี่เหรอ
เฮ้ยไม่ใช่แม่มะนาวแม่อะไรสักอย่าง
ที่นี่เหรอโอ้จริงป่ะโอ้คุณนี่เป็น
ใช่ จริงนี่ไงแม่อะไรนะคะ
แม่มะลิ
เอาแล้วพ่ออะไรคะ เออ
อืม
มันเป็นตัวเมียใช่ไหมมะลิ
อ๋อ
พ่อ มัน
<laughs> โอเค
เออฮิปโป
ชอบชอบฮิปโปเพราะว่าตอนนั้นมาแล้วมันอยู่กันเป็นแม่ลูกด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือมันดูตัวใหญ่ๆแต่มันดูหน้าตามันน่ารักดีอะไรอย่างงี้ครับผม
ค่ะ ค่ะ
ฮะ
เราเรามากับใครคะตอนนั้นค่ะ
โอมาหลายหลายเลยเคยมากับครอบครัวด้วยมาเป็นกลุ่มกับเพื่อนก็เคยพาแฟนมาก็เคย
อืม จริงเหรอ
ใช่
ใครอะพี่เอ๋ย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 
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับตอนสมัยเรียนมหาลัยแล้วครับผม
อ่าพี่บอยมีแฟนด้วยเหรอคะ
อ้าวก็มี มีบ้างนิดหน่อยพอให้ชุ่มชื้น
เออค่ะ เออค่ะ <laughs> เป็นไงบ้างสวนสัตว์ดุสิตเปลี่ยนไปไหมเอ่ย
ครับผม ฮะ
ดีขึ้น
ก็ก็คืออย่างอย่างปีนี้เนี่ยเป็นปีครบรอบเจ็ดสิบห้าปีของของเขาดินด้วยก็
ค่ะ ค่ะ
คือเมื่อกี้ก็ได้คุยกับท่านที่เป็น ซี อี โอ เขาบอกว่าปีนี้มันมีมีการปรับปรุงอะไรเยอะแยะมากมายแล้วก็มีสัตว์ใหม่ๆมาเพียบเลยยังไงก็แบบ
ค่ะ
วันนี้เนี่ยก็คือมาเนี่ยเชิญชวนให้ทุกคนไปเที่ยวสวนสัตว์นะทุกคนที่นั่งดูนี่นะครับมามาเที่ยวสวนสัตว์เยอะ
ค่ะ หนูๆน้องๆอย่าไปเที่ยวห้าง
ใช่คือ ถูกต้องฮะ
ไม่ดีใจแตกเสียตังค์ด้วย
อืม
เจอผู้ชายเดินมางี้เดินตามเลย
เออนะฮะอืม
จริง ค่ะก็มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะอะไร เร็วๆประเด็นคืออะไรวะประเด็นคือมาเที่ยว
เปล่าคืออยากให้ทุกคนมาเที่ยวที่นี่
ค่ะ
คือมันก็สนุกนะผมว่าแบบยังไงดีอะแบบคือทุกวันนี้ทุกคนก็จะไปเที่ยวห้างไงดูหนังดูนู่นนี่อะไรเงี้ยอยากให้ทุกคนกลับมาเที่ยวสวนสัตว์บ้างเพราะว่า
ค่ะ ใช่
แต่มันสนุกจริงๆใช่มีหลายอย่างให้ทำอ่ะเอาอย่างนี้มากับแฟนนี่มานั่งอะปั่นเรือถีบเรือกันฮะ
เขามีกิจกรรมด้วย ค่ะ ขี่กันตกน้ำ
พอทะเลาะกันก็ถีบหน้ากันอย่างงี้ได้ว่าถีบเรือแบบมันสนุกนะ
อ๋อ
มากับแฟนอ่ะ
ไม่มีแฟนพี่บอยทำไงอ่ะไม่มีแฟนพาเพื่อนมา
เดี๋ยวพามาเดี๋ยวพามาเอางี้ระหว่างผม
อ๋อเหรอ อ่ะละ
ฮันเดอะสตาร์ กันเดอะสตาร์ พี่แจ็คอยากมาสวนสัตว์ใครครับ
มากับพี่บอยค่ะ
ทำไมฮะ
พี่บอยหน้าเหมือนสัตว์ที่สุดเลย
<laughs> เหมือนตัวอะไรครับ
ตัวแมว มีหนวดด้วย
อ๋อ ทันเนี่ยสวนสัตว์ที่ไหนมีเขาจะเลี้ยงแมวครับ
แมวเสือเอ้ยแมวป่าไง
อ๋อ
มีไหม
มีมั้ง
ไม่มีค่ะ
แต่แต่คืออยากอยากให้มาคือเวลามา <laughs> เขาเรื่องนิดนึง
ค่ะ
ไม่เรามาแล้วผมแบบรู้สึกว่าอย่างอย่างถ้าเกิดเทียบกันแล้วเนี่ยไปคุณไปห้างหนึ่งวันเนี่ย
อืม ค่ะ
กับคุณมาสวนสัตว์หนึ่งวันเนี่ยมาสวนสัตว์เนี่ยมันกลับไปมันมีเรื่องให้เล่าเยอะอ่ะมันมีความประทับใจเยอะได้มาถ่ายรูปได้มาเล่นนู่นเล่นนี่อะไรอย่างเงี้ยครับผม
ได้เลยใช่ ค่ะน้องวันใหม่พามาพามาหรือยังคะ
ยังเลยครับแต่เดี๋ยวคงคงพามาเพราะว่ายังไงคือแบบอยากพาเขามาสวนสัตว์เหมือนกันอะไรเงี้ย
ค่ะวันใหม่ ก็จะชี้แมวแมว
อ่าฮะ
หมี
แมว หมี อะไร <laughs> ไม่มี
บอกไว้ก่อน
อ๋อเหรอ
ค่ะแล้ววันใหม่ที่มีข่าวว่าแบบเออน้องเรื่องเอกสารครบถ้วนหรือยังคะ
ครับตอนนี้ก็ยังครับก็อยู่ในช่วงกระบวนการเหมือนเดิมครับก็ยังเป็นปกติไม่มีอะไรไม่มีอะไรก็คือรอเวลาแค่นี้ครับใช่ครับ
ค่ะแต่มีคนจะตั้งข้อสังเกตว่าเออใช่ไหมที่บอกว่าถ้ายังไม่ครบถ้วนอย่าเพิ่งลงรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ด้วยก็คือหมายถึงว่าตอนนี้คือถ้าเกิดว่ายังเอกสารยังไม่เรียบร้อยเนี่ยเหมือนกับว่าทางทางกรมเขาก็ยังเหมือนขอไว้ว่ายังไม่อยากให้ออกสื่อหรืออะไรเงี้ยครับผมใช่
ค่ะ อ๋อ ค่ะแต่ว่าถ้าถ้าลงรูปในโซเชียลของพี่บอยก็ได้ปะคะ
ลงความจริงแล้วก็คือเขาก็เหมือนกับว่าถ้าเป็นไปได้ก็แบบ อย่าพึ่งอะไรเงี้ยครับใช่ใช่
อาจจะเพลาๆลงนิดนึง
ใช่ครับก็ลงแบบอาจจะไม่ไม่ค่อยลงลงบ้างใช่มันครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่อะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วเขาลงเขาโดนด้วยไหมอะ
ไม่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 เป็นไรครับผมฮะ
ค่ะก็เอกสารเสร็จตอนไหนคะเสร็จสิ้น
เอกสารนี่ เสร็จสิ้นยังยังไม่รู้ครับแต่คงใช้เวลาสักพักหนึ่งต้องไปถามแม่เพราะว่าอันนี้แม่เขาไปเดินเรื่องเกี่ยวกับเอกสารผมแบบไม่ค่อยงงๆเกี่ยวกับเอกสารหน่อย
ดูแล นะคะอ่ะ
ผมไม่ค่อยรู้เรื่อง
ค่ะทริปเชียงใหม่เป็นไงบ้างคะ
ครับสนุกดีครับสนุกดีความจริงไปเชียงใหม่แค่สองวันเองครับ
ค่ะมีเรื่องเล่ายาวเลยเนาะ
ฮะเรื่องอะไรครับผม
เรื่องน้องลิชชี่ค่ะเห็นบอกว่าไปเจอ
<laughs> ยังไงฮะไม่เจอ
ทำไมพี่บอยเหมือนไม่เชื่อค่ะ
ฮะก็ยังงงว่าแบบมีข่าวกับลิชชี่ได้ไงอะไรอย่างงี้ครับผม
อ่า ค่ะ
ก็ลิชชี่เจอผมเจอที่งานฟุตบอลครับผม
อ๋อ
นะฮะ
ช่องสาม
สามใช่ครับผม
ค่ะจะไปแย่งจิ้นพี่ณเดชน์นะคะเขา
ไม่นะเจอกันแป๊บเดียวเองพอดีมี
ค่ะ
มีผู้ใหญ่แนะนำให้รู้จักว่าเออนี่รู้จักกันนะอะไรเงี้ยแล้วก็ถ่ายรูปกันนิดหน่อยแค่นั้นเองครับ
ค่ะน้องน่ารักไหมคะเจอลิชชี่
เขาน่ารักแต่วันนั้นเขาคงดูแบบ เขาคงแบบว่าเขินๆแบบเจอกันในห้องแต่งตัวนะครับเขาก็มานั่งในห้องแต่งตัวเขาคงเก่งๆเพราะว่าเหมือนกับเป็นที่ที่แปลกที่ใหม่ของเขาอะไรเงี้ยครับผม
เกรงๆค่ะ น้องใหม่ยิ่งมาเจอพี่บอยซึ่งแปลกด้วย
ใช่ครับผมใช่
พี่บอยน่ารักว่าก
นิสัยก็แปลกเลยเจอก็จู่โจม
โอ้โห
ฮะไม่ใช่ละ
ค่ะ
ครับผม
เรื่องอะไรอีกนะอ๋อเป็นแม่สื่อให้หมากกับวิวจริงไหมคะ
ไม่จริงครับผม
ค่ะ
ก็ มากับวิวก็คือไปเจอกันที่นู่น
ค่ะ
ครับ คือคือเหมือนรู้แหละว่ารู้ผมอย่างผมรู้ผมรู้ว่ามากกี้ไปหมากไปแต่ว่า ไม่รู้หรอกว่าไฟไหนอะไรยังไงคือต่างคนต่างไปครับผมแล้วก็อย่างผมกับหมากเนี่ยเจอกันที่สนามบิน
ค่ะ ค่ะ
บังเอิญเจอกันไฟเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่พี่บอยโป๊แตกเบาๆไปเล่าก่อนว่าเจอเขาอะ
เราเจอเจอใครฮะ
เจอพี่หมากกับพี่วิว
เราเนอะ
ไม่มีอะไรอะ
คืออะไร
เหนื่อย
โปแต่ว่าอะไรเอาใหม่เอาใหม่ไอ้ที่
เนี่ยเท้าความ
ห้าสี่สามสองคัดเอาใหม่ปุ๊บ
เออ
โปแต่ว่าอะไรฮะ
มันมีเรื่องอย่างนี้พี่บอยแบบว่าไปให้สัมภาษณ์ก่อนว่าเจอพี่หมากกับพี่วิวจริงๆเขา
ครับ เจอ
อ๋อเหรอ
ใช่
ก็เจอจริงเนาะ
เจอจริงครับผมก็คือไปเจอนี่แหละคือผมเนี่ยไม่รู้ว่าใครไปบ้างอะไปเจอหมากที่สนามบินเสร็จแล้วพอไปถึงที่นู่นเนี่ยก็ต่างคนต่างแยกย้าย
ค่ะ อืม อืม
แล้วคือก็เลยโทรนัดกันมากินข้าวครับก็มีผมมีมากกี้มีหมากวิวมีเจินอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
คือรู้กันเหมือนกับว่าหมายถึงต่างคนต่างรู้ว่า
ค่ะ
อะไรเงี้ยเหมือนแต่ทุกคนก็ต่างมากับมากับพวกของตัวเองเงี้ยครับอย่างมาก็มาเพื่อนเขามากับครอบครัว
ค่ะ
วิวก็มาเพื่อนเขามากกี้ก็มากับเพื่อนๆมากับน้องพลอยอะไรเงี้ยมีเจินก็มากับสามีเขาอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็รวมตัวมากินข้าวกัน
เฉยๆล่าสุดมีบอกว่าเบลล่าแต้วชิงหัวใจพี่บอยปกรณ์
จริงเหรอโอ้โหหล่อเลย
จริง ก็หล่ออยู่
ไม่มีเลย
จริง
จะมีใครมา
แต่เขามีแฟนเอ้ยเขามีข่าวมีแฟนทั้งคู่เลย
ใช่แต้วเขามีแฟนแล้ว
อ่าพี่เบลล่า
เวลามีแฟนยัง
สนิทสนิท
อ๋อสนิทสนิทเวลาเขาก็สนิทอยู่
ฮะ
ใช่ไหม
ใช่
ไม่มีผมไม่มีครับผมก็ กับเบลล่ากับแต้วก็สนิทกันนะเจอหน้ากันก็ทักทายกันก็ค่อนข้างสนิทแหละเพราะทำงานด้วยกันถ่ายละครด้วยกันมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะท้ายที่ฝากถึงแฟนคลับพี่บอยหน่อยเยอะมากมายเป็นเด็กนักเรียนทั้งนั้นเลย
ฮะตอนนี้ก็ปิดเทอมแล้วไงก็เด็กๆก็มากันเยอะนะครับก็
อยากสงสัยเคยอยากถามแฟนคลับไหมคะว่าทำไมชอบพี่บอย
ทำไมถึงชอบผมครับ
พี่บอยน่ารัก
อ๋อ น่ารักว่า
หน้ายับเหรอฮะ
ปิ๊งปิ๊ง
เรียน
เอาปุ้ย
จริงเหรอ
จริงเหรอน่ารักเหรอไม่หรอกก็แบบแต่อันนี้อย่างนี้อย่างนี้นะช่วงปิดเทอมก็โอเคก็ก็ดีใจทุกคนเวลาแบบ
เออ
แบบว่ามีงานก็มาเจอกันได้ช่วงนี้ก็จะแบบน้องๆมาเจอกันเยอะหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่ายังไงพอเปิดเทอมแล้วก็
ตั้งใจเรียน
อยากตั้งใจเรียนอะไรเงี้ยเหมือนกับรวมถึงคนที่ทำงานด้วยหรือว่าเรียนมหาลัยก็
ใช่ อืม
คือยังไงมาเจอกันได้แบบว่าดีใจที่ได้มาเจอแต่ว่า
ค่ะ
คือยังไง อยากให้อย่าอย่าทิ้งหน้าที่ของตัวเองอย่างเช่นอย่าโดดเรียนมาอย่าโดดงานมา
อย่าหนีสามีมา
เนี่ยแล้วก็บางทีก็เป็นห่วงด้วยบางทีงานที่แบบเราดึกๆเนาะเลิกดึกๆหรือว่าบางทีผมกลับจากต่างจังหวัดมาสนามบินเงี้ยน้องๆเขามารอรับอะไรเงี้ยมารับได้แต่บางทีดึกมากๆเราก็จะแบบ
อ่า เป็นห่วง
เป็นห่วงและว่าเดี๋ยวเขาจะกลับมีแต่เพราะส่วนใหญ่แฟนคลับก็ผู้หญิงอะไรเงี้ยผมก็ตั้งกฎไว้ครับแบบว่า
อ่าค่ะ ต้องไป
ถ้าเกิดว่าผมกลับเกินสี่ทุ่มเนี่ย
ห้ามรับ
ห้ามมารับแล้วถ้าใครมารับปุ๊บ
ถ้าถ้าเห็นนะคะ โกรธ
โดนแบน
จริงเหรอ่
ใช
โหดมาก
อดถ่ายรูปอะไรอย่างงี้เป็นเขาจะได้แบบว่าเชื่อ
โอ้ ค่ะ เชื่อ
เนี่ยแถวๆนี้มีหลายคนเขาจะแบบชอบแบบว่า
เลยเวลา
แหกแหกกฎแหกกฎ
เอาเหรอ
ถือว่าอายุเยอะอะไรอย่างงี้
โอ้โห
เปล่าความจริงคือเป็นห่วงครับเพราะว่าคือกลับมาดึกๆบางทีผมลงมาแท็กซี่ยังหายากเลยฮะแล้วเขาก็ต้องหายากเหมือนกันแล้วก็แบบ
โอ้
มีแต่ผู้หญิงอะดึกๆดื่นๆเป็นห่วงครับ
โอ้พี่บอยเป็นคนดีขอเซ็กตบมือหน่อยค่ะ
เปล่าเปล่าเกรงใจเกรงใจเพราะว่าคืออย่างมา
ก็จะไม่มีคนไปรับ
<laughs> ไม่เราเกรงใจอะสนามบินนี่มันมันไม่ใช่ใกล้ๆอะพี่มันไกลนะ
มีโรคจิตอะไรอย่างงี้ด้วย
แล้วแล้วมันไกลด้วยนะ
ค่ะ
แล้วบางทีแบบมาแล้วก็มาเจอนึงก็ต้องกลับแล้วอะใช่ป่ะอะไรเงี้ยก็เกรงใจ
อืม ค่ะ
เร่ง
ใช่นะคะซึ่งพี่บอยจะหมดเวลากับน้องแล้วพี่บอยฝาก
ครับผม ทำไมอะใครใครใครมาตาม
พี่ตีค่ะฝากฝากละคร
พี่ตี
อ๋อก็เขาเป็นครอบครัว แซวทำไมก็ไม่รู้
ครับก็ยังไง
อ่าฝากละครพี่บอยหน่อยงาน
ครับผมก็ฝากละคร ถึงทุกคนครับ <laughs> ก็เดี๋ยวมีละครครับฟ้ากระจ่างดาวก็เดี๋ยวได้ชมกันประมาณปลายเดือนมิถุนายนแน่นอน
ค่ะ อ๋อ
ครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะเปิดกล้องแล้วในสวนขวัญครับผมประมาณปลายเดือนนี้ครับผมใช่
จ้ะ ที่ ได้ฟินแน่นอน
ครับก็ฝากถึงแฟนคลับทุกคนด้วยขอบคุณทุกคนที่ยังรักกันครับ
โอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
อย่าเป็นหมีค่ะพี่บอยกอด